สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามากดติดตามครับหวยลาวสตาร์สัปดาห์นึงเจอกันได้แค่หนึ่งวันครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็เนื่องจากไม่ได้รันยาวๆเนาะ และเลขถ้าถูกใจตามนั้นกันครับ ไม่ชอบผ่านครับ สำหรับลาวสตาร์วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบห้าครับเนาะ สำหรับขารุดขาวิ่งจัดห้าครับ วิ่งบนลูดร่างห้านะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าครับ ขอประทานโทษครับ หนึ่งห้า สาม หนึ่งห้าสี่ห้า หนึ่งห้าสามห้าสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า มาศูนย์เข้าไปครับผม ท่านใดชอบเล่นสามตัวเอาศูนย์ไปมัดนะครับ ถ้าอยากแตกตรงเล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ สิบห้านาฬิกาบ่ายสาม บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีโดยประมาณรู้ผลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ก็ วันนี้จะลงหวยรัฐบาลนะครับให้ด้วยนะครับ ยังไงลองติดตามดูนะครับผม